ภาษาจีน HSK ไม่ยากอย่างที่คิดมารู้สิครับนะคลิปนี้เราเรียนคำศัพท์ vocab ของ HSK นะครับรู้สิครับ เรามาดูด้วยกันครับคำแรกเลยคือ 波 A 杯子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 นะคะ杯子แปลว่าแก้วนะฮะหรือถ้วยนะคะแต่งประโยคลองดูซิพวกเราเข้าใจประโยคนี้ไหมครับรู้สึกครับ杯子里有茶นะฮะ杯子里有茶นะฮะรู้สึกครับ杯子คือแก้วแก้วน้ำหรือถ้วยนะครับ里คือใน有คือมีชาคือน้ำชาหรือใบชา ดังนั้นทั้งประโยคก็จะแปลว่า ในแก้วเนี่ยนะครับ มีน้ำชา杯子里有茶นะคะรู้สึกครับเพราะฉะนั้นจำคำว่า杯子杯子คือแก้ว แก้วกินน้ำของพวกเรานี่เองครับรู้สึกครับฮะ好吧โอเคจำให้ได้นะฮะคำต่อไป波恩本波恩本นะคะแปลว่าเล่ม เป็นลักษณนามของหนังสือหรือสมุดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ตัวอย่างประโยคครับ这本书是谁的？这本书是谁的นะฮะ这คือนี้อันนี้本คือเล่ม书คือหนังสือนะรู้สึกครับ是แปลว่าคือหรือเป็นใช่ไหมฮะ谁คือใคร的คือของใครเหรอ这本书是谁的หนังสือนะฮะหนังสือเล่มนี้เป็นของใครเหรอฮะโอเคนะฮะ这本书是谁的เพราะฉะนั้นรู้สิครับ本แปลว่าเล่มนะฮะลูกศิษย์จำได้หรือยังครับ ฝากจำคำศัพท์ส่งตัวนี้ให้ได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ